เรามีความรู้สึกว่าเรารักเทิดทูนบูชา สามสิ่ง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตรงนี้ ก็พี่บอกว่าอะไรที่มันดีอะไรที่มันอยู่มานาน อะไรที่มันอยู่ในความทรงจำของคนไทย ควรจะรักษาไว้
พี่อุ๊บกลัวไหมครับวันนี้การออกมาแสดงความคิดเห็นของพี่อุ๊บอาจจะทำให้
<laughs> ทัวร์ลงมี มันก็โอเคครั้งแรกกับท็อปนิว ไม่กลัวเลย เพราะฉันมั่นใจ ฉัน I am what I am the show must go on ฉันเป็นตัวฉันเอง ฉันพูด ฉันบอกฉันเป็น ฉันตรงชัดเจน ถ้าทำอะไร คนพูดตรงๆ ทุกคนจะรู้
คุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งท่านวันนี้ที่ออกมาแสดงจุดยืนนะครับในวงการแวดวงบันเทิงนั่นก็คือคุณอุ๊บวิริยะพงษ์อาจหารต้องบอกว่าพี่อุ๊บนั้นเป็นอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมครับวันนี้ที่ออกมาเปิดหน้าประกาศจุดยืนครับว่าเป็นอีกหนึ่งคนวงการบันเทิงที่ไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดของการแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลครับโดยพี่อุ๊บบอกว่ารู้สึกเสียใจมากกับพรรคก้าวไกลที่มีแนวนโยบายคิดจะแก้ไขมาตรา 112 ส่วนตัวนั้นขอยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรานี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะร่วมคัดค้านให้ถึงที่สุดด้วยครับ
เราก็ขอออกมาเป็นกระบอกเสียงเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมที่จะเคียงอยู่กับสถาบัน ตลอดไปเขาถึงมีกฎหมายอาญามาตรา 112 ใช่ไหมล่ะผู้ใดที่หมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายต่อราชวงศ์หรือตัวแทนราชวงศ์มันก็จะมีโทษจำคุก3 ปี 15 ปีหรืออะไรว่ากันตามไป การที่มายกมันไม่มีเมืองไหนหรอกที่มายกเลิกกฎหมาย ที่มันทุกคนยอมรับและทำให้ประชาชนออกมาด่าด่าด่าตามอำเภอใจไม่มีใครเขาไม่ทำกัน ส่วนที่ดีของคุณก็มีส่วนที่ ในความคิดของเรามันอาจจะไม่ถูกใจใครบางคนอาจจะถูกใจของคนบางคนเขาควรจะต้องศึกษาแก้ไข ใช้ดุลยพินิจใช้สมอง คิดนานๆอย่าคิดสั้น อย่าคิดน้อย นะฮะแล้วมันก็จะอยู่ได้สันติสุข ไม่อยากเห็นในอนาคตอ่ะอีก 4-5 ปีมา เดี๋ยวคุณก็โดนประชาชนขับไล่อีกกี่คนแล้วล่ะที่ฉันเห็นมาเราก็ขอ
คุณผู้ชมครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับวันนี้ผมไม่ได้โอกาสพูดคุยกับพี่อุ๊บวิริยะเนี่ยท่านก็ได้พูดเสริมมาบอกแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่ามาตรา 112 จริงๆแล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเลยนะครับซึ่งของเดิมนั้นก็ดีอยู่แล้วและแนวความคิดของพรรคก้าวไกลที่ต้องการจะแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรานี้ชนิดที่เรียกว่ากระเยี่ยนกระหือรือเนี่ยก็เพียงเพราะอาจจะต้องสนองตัณหาของพรรคตัวเองหรือไม่นะครับนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับประเด็นนี้คงต้องถามพี่อุ๊บว่าคนบันเทิงอย่างพี่อุ๊บเนี่ยกลัวหรือเปล่ากับการทัวร์ลงที่ออกมาแสดงจุดยืนทางด้านการเมืองพี่อุ๊บบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับบอกว่าไม่รู้สึกกลัวกับการที่โดนทัวร์ลงแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ตัวเองทำและสิ่งที่ตัวเองแสดงออกอยู่นั้นเป็นสิ่งที่สมควรที่สุดแล้วครับ
ครั้งแรกกับท็อปนิว ไม่กลัวเลย เพราะฉันมั่นใจ ฉัน I am what I am the show must go on ฉันเป็นตัวฉันเอง ฉันพูด ฉันบอกฉันเป็น ฉันตรงชัดเจน ถ้าทำอะไร คนพูดตรงๆ ทุกคนจะรู้ ชอบเป็นชอบรักเป็นรักเกลียดคือเกลียดอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว เราเลือกในสิ่งที่ดี เราเลือกในสิ่งที่คนไทย พี่คิดว่า กว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ ก็ต้องมีความคิดเหมือนพี่อะไรจะเกิดก็เกิดฉันไม่สนใจเพราะว่าฉันไม่ได้งอมืองอเท้าฉันไม่ได้ขอใครกินไม่ได้หนักหนังหัวใครฉันทำงานของตัวฉันด้วยสองเท้าสองมือหนึ่งสมองหนึ่งปัญญาฉันมีความสุขและฉันก็ได้เงินมาสุจริตและนำมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจรจัดทั่วประเทศไทยและช่วยเหลือคนที่ตกอับซึ่งไอ้คนที่รวยเป็นพันล้านไอ้คนที่แบบมีหน้ามีตามันทำได้ เท่ากับฉันหรือเปล่าทั้ง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่ออกมาแสดงจุดยืนเพราะว่านี่คือนโยบายที่พรรคการเมืองที่เป็นแกนนำจัดตั้งในรัฐบาลปัจจุบันที่กำลังจัดตั้งกันอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ประกาศจะเดินหน้าแน่นอน แม้ว่าจะไม่ใส่ไว้ใน MOU อย่างคุณพิธาที่ประกาศบนเวทีหาเสียงเนี่ยก็พูดชัดในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลและวันนี้เป็นแคนดิเดตนายกด้วย
ครับ
จะเสนอแก้ก่อน แต่ถ้าแก้ไม่สำเร็จจะยกเลิก แล้วในระหว่างที่แก้เนี่ยถ้าเกิดมีคณะบุคคลเสนอยกเลิกขึ้นมาจะสนับสนุนด้วย แล้วยิ่งไปกว่านั้น ยังมีนโยบายที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรม คดีการเมือง
ครับ
โดยอ้างว่าคดี112เนี่ย คือส่วนหนึ่งของคดีการเมือง ท่านผู้ชมก็ลองนึกดูว่า คนที่ด่าในหลวงจาบจ้วงหยาบคายให้ร้าย อยู่ในข่ายที่จะล้างผิดได้ นะเพราะฉะนั้นนี่คือการสุมไฟการเมืองรอบใหม่
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store